ครับสวัสดีครับนะครับ วันนี้เราก็เดี๋ยวเรามาเฉลยนะครับนะข้อที่หกกันนะครับนะกับการอ่ากับกิจการนะครับอ่าข้อที่หกนะครับในเรื่องของการบันทึกบัญชีด้วยภาษาอังกฤษนะครับ เกี่ยวกับอ่ากิจการด้านขายสินค้านะครับผมนะครับเริ่มรายการแรกก่อนก็คือวันที่หนึ่งมิถุนายนปี เอ็กซ์ สาม นะครับนะอ่ามิถุนามิยอนะครับนะอ่าวันที่หนึ่งนะครับนะกิจการรายการค้าหรือ transaction นะครับเขาบอกว่านะครับเป็นการขายนะครับนะขายสินค้านะครับขายสินค้านะเป็นเงินสดนะครับขายสินค้าเป็นเงินสดราคานะครับ สี่หมื่น บาทนะครับขายสินค้าเป็นเงินสดราคา สี่หมื่น บาทนะครับภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับภาษีมูลค่าเพิ่มนะอ่าภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมฮะตามเข้าไปนะครับนะนี่คือรายการรายการค้าของวันที่หนึ่งนะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับจากรายการนี้นะครับก็จะมีผลกระทบทำให้กิจการได้รับเงินสดมานะครับเพราะฉะนั้นเมื่อกิจการได้รับเงินสดมากิจการก็จะเดบิต cash ถูกไหมฮะนะ cash นะแล้วก็นะครับมีผลกระทบทำให้รายได้เพิ่มขึ้นจากการขายสินค้านะครับเพราะฉะนั้นขายสินค้าเพิ่มขึ้นทางด้านเครดิตนะครับเพราะฉะนั้นกิจการเครดิตเซลล์นะครับเซลล์ด้วยยอดเซลล์ สี่หมื่น บาทนะครับนะนะแล้วก็เครดิตภาษีขายนะครับหรือ sales tax นะครับทางด้านเครดิตนะครับด้วยยอด สี่หมื่น คูณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นรายการจึงบันทึกนะครับดังนี้นะครับนะรายการอของวันที่หนึ่งนะครับเดือนมิถุนายนนะครับก็จะเดบิต cash นะครับด้วยยอด sale บวก sales tax นะครับด้วยยอด สี่หมื่นสองพันแปดร้อย บาทนะครับ credit sale นะครับ สี่หมื่น บาทนะครับผมขายเท่าไหร่บันทึกเท่านั้นนะครับเมื่อกี้ขาย สี่หมื่น ก็บันทึกด้วยยอด สี่หมื่น บาทนะฮะนะแล้วก็ credit sale tax นะครับด้วยยอด สี่หมื่น นะครับคูณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น สองพันแปดร้อย นะครับนะอธิบายรายการนะครับ sale goods by cash นะครับก็คือการขายสินค้าด้วยเงินสดนั่นเองนะครับเป็นเงินสดนั่นเองนะครับต่อไปรายการที่ห้าเดี๋ยวเราเราดูโจทย์นะครับดูโจทย์ตามในหน้าหนึ่งร้อยสิบหกนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์จะไม่พิมพ์โจทย์แล้วนะครับนะเพื่อความรวดเร็วนะฮะนะรายการที่ห้าเป็นการขายสินค้าเป็นเงินเชื่อนะครับจากโจทย์นะครับจาก transaction นะให้นาย เอ็น ยู นะครับ ให้นายนูให้นาย เอ็น ยู นะครับ ซึ่งราคาขายเชื่อ ห้าหมื่น บาท ภาษีอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นจากรายการนี้นะครับ เราขายเชื่อให้นาย เอ็น ยู นะครับ นะ เพราะฉะนั้นนาย เอ็น ยู ก็จะเป็นลูกหนี้เรานะครับ เราจะได้ลูกหนี้เพิ่มขึ้นมา ทางด้านเดบิต สินทรัพย์เพิ่มก็คือลูกหนี้ก็คือ บัญชี account receivable เพิ่มเพิ่มมาทางด้านเดบิตในรายการที่ ห้า นะครับนะ credit sale เหมือนเดิมนะครับเซลเท่าไหร่เซลห้าหมื่นบาท เพราะเราเราขาย ห้าหมื่น บาท แล้วก็บันทึกเซลด้วยยอด ห้าหมื่น บาท เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เครดิตอีกบัญชีหนึ่งก็คือ sale tax นะครับ หรือภาษีขายอีก ห้าหมื่น คูณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะเป็น สามพันห้าร้อย บาทนะครับ เพราะฉะนั้นการบันทึกบัญชีในวันที่ ห้า ก็จะบันทึกบัญชีอย่างนี้นะครับนะนะวันที่ ห้า ก็จะเดบิต account receivable นะครับนะด้วยยอดเซลบวก sale tax นะครับ ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ credit sale นะครับนะเราขายเท่าไหร่บันทึกเท่านั้นนะครับ ตามโจทย์เลยนะครับนะเพราะฉะนั้นการบันทึกบัญชีนะครับ เราจะนิยมบันทึกบัญชีทางด้านเครดิตก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะทราบจำนวนเงินว่าเราขายเท่าไหร่นะครับ ห้าหมื่น แล้วก็หลังหลังจากนั้นเราก็มาบันทึกบัญชี sale tax นะครับ หรือภาษีขายด้วยยอด ห้าหมื่น คูณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็น สามพันห้าร้อย นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะไปบันทึกจำนวนเงินของลูกหนี้นะครับ ทางด้านเดบิตหรือ account receivable นะครับ ซึ่งเป็นลูกหนี้จากนายนูนะครับนาย เอ็น ยู นะครับ ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ อธิบายรายการ Sale Goods by Credit นะครับ ก็คือขายสินค้าเป็นเงินเชื่อนะครับ เป็นเงินเชื่อ by credit ก็คือเป็นเงินเชื่อนั่นเองนะฮะนะต่อไปนะครับรายการที่ สิบ นะครับ รายการที่ สิบ เราดูเราดู transaction นะครับดูรายการค้าในหน้า หนึ่งร้อยสิบหก นะครับ ในหนังสือเรานะครับเขาบอกว่าขายสินค้านะครับ ราคา สองหมื่น บาทนะครับ ภาษีมูลค่ามูลค่าเพิ่มอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับนะขายสินค้า สองหมื่น บาท ภาษีมูลค่าเพิ่มอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะได้ได้รับชำระเป็นเช็คนำฝากทันทีอ่านะครับเพราะฉะนั้นการขายสินค้าครั้งนี้เราได้รับเป็นเช็คนะครับ ได้รับเป็นเช็คแล้วก็นำฝากทันทีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นบัญชีที่เพิ่มขึ้นไม่ใช่เป็นบัญชีเงินสดละไม่ใช่บัญชี cash ละนะครับ แต่ที่เพิ่มขึ้นก็คือบัญชีเงินฝากธนาคารหรือ cash in bank นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับบัญชีทางด้านเดบิตนะครับนะก็จะเดบิต cash in bank นะครับนะแล้วก็ credit sale ด้วยยอดขายทั้งสิ้นก็คือ สองหมื่น นะครับ sale tax อีก สองหมื่น คูณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับนะเพราะฉะนั้น cash in bank นะครับก็จะเพิ่มขึ้นทางด้าน อ่าเดบิตเท่ากับ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ เงินฝากธนาคารนะครับนะรายการนี้เดบิตเงินฝากธนาคารนะครับ เพราะว่าเรารับชำระเป็นเช็คนะครับ แต่ถ้าเกิดเรารับรับชำระเป็นเงินสดเราก็จะเดบิต cash อย่างเดียวนะครับ หรือถ้าเกิดว่าเขาไม่แจ้งว่ารับชำระเป็นอะไรก็ ให้พึงคิดไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าต้องเป็นเงินสดหรือเป็น cash ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างนี้ก็บอกระบุชัดเจนว่าเป็นเช็คนะครับ เพราะฉะนั้นบัญชีที่เกิดขึ้นทางด้านเดบิต จึงเป็นบัญชี cash in bank นะครับ นะหรือเงินฝากธนาคารนั่นเอง นะครับ นะ เพราะฉะนั้นอธิบายรายการนะครับ sale goods by check นะครับนะขายสินค้าโดยได้รับเป็นเช็คนะครับ โดยได้รับเป็นเช็คมานะครับ ต่อไปวันที่ สิบห้า นะครับ วันที่ สิบห้า เขาบอกว่า ขายสินค้าเป็นเงินเชื่อให้นาย เอ็น เอ นะครับ ราคาขาย หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบ บาท นะครับ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบ บาท นะครับ ซึ่ง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบ บาทนี้เป็นราคารวมภาษีมูลค่าเพิ่มไปแล้ว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะเพราะฉะนั้นเป็นเป็นราคารวม แวต นะครับนะราคา หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบ นะครับ เพราะฉะนั้น รายการนี้จึงเดบิตลูกหนี้ใช่ไหมครับ เพราะว่าเราขายเชื่อ นะครับ ในวันที่ สิบห้า นะครับ เราเราก็เลยต้องเดบิตลูกหนี้นะครับ นะ อ่าเดบิตลูกหนี้นะครับ account receivable ด้วยยอด รวมรวม แวต เลยใช่ไหมครับ ก็คือยอดที่เขาแจ้งมาเลยก็คือ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบ นะครับ credit sale นะครับ sale ยอดเซลล์ก็คือเอายอดหมื่นยอดนี้ตั้งนะครับ ยอด หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบ ตั้ง นะครับ คูณด้วย หนึ่งร้อย หารด้วย หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ ใช่ไหมฮะ ก็จะได้ยอด หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ ยอด sales tax ก็ หนึ่งหมื่นสองพัน แปดร้อยสี่สิบ คูณ เจ็ด หาร หนึ่งร้อยเจ็ด ก็จะได้ แปดร้อยสี่สิบ นะครับ ได้เป็นภาษีขายหรือ sales tax ออกมา แปดร้อยสี่สิบ บาท นะครับงั้นอธิบายรายการ Sale Goods by Credit นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็คือการขายสินค้าเป็นเงินเชื่อ นะครับนะ ต่อไปรายการสุดท้ายนะครับ ก็คือรายการวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ เป็นการขายสินค้าเป็นเงินสดนะครับ นะขายสินค้าเป็นเงินสด นะ อ่า หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ภาษีมูลค่าเพิ่มอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็ง่ายนะครับ ก็ ขายสินค้านะครับนะเป็นเงินสดก็เดบิต cash นะครับ ได้เงินสดมาได้ cash มาก็ cash จะเพิ่มขึ้นทางด้านเดบิต นะครับนะ credit sale นะครับนะเราเซลเท่าไหร่เราขายเท่าไหร่เราบันทึกเท่านั้นนะครับ โจทย์หรือ transaction ก็แจ้งบอกว่าเซลก็คือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย แล้วก็บันทึกด้วย ยอด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสำหรับบัญชีเซลนะครับ ต่อไป sales tax ทางด้านเครดิตนะครับ ภาษีขายก็ นะครับยอดเซลล์ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย คูณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะได้ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า บาท นะครับนะหลังจากนั้นนะครับนะสองบัญชีนี้นะครับนะบัญชีเซลล์และ sales tax รวมกันก็จะเป็นบัญชีเงินสดที่ได้รับทั้งสิ้น หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับสำหรับรายการที่ สามสิบเอ็ด นะครับนะอธิบายรายการ Sale Goods by Cash นะครับนะก็จะเป็นอันจบสิ้นนะครับสำหรับข้อที่หกนะครับการเฉลยข้อที่หกนะครับนะซึ่งไม่ยากนะครับเป็นการบันทึกบัญชีฝั่งขายนะครับเกี่ยวข้องกับการขายเป็นเงินสดและขายเป็นเงินเชื่อรวมทั้งการบันทึกบัญชีภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับในกรณีที่แยก แวต และรวม แวต นะครับนะสำหรับวันนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับทุกคน